เราจะมีภารกิจป้ายยาคุณเดีย
ถูกต้องครับ
ออปชั่นสักล้านหนึ่งน่าจะจบมั้ง
พวกโลโก้ STO ประมาณล้านหนึ่ง
เป็นล้านหนึ่ง
ล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดี
เฮ้ยขอลองดูซิว่าสีล้านหนึ่งเนี่ยมันได้อะไรบ้าง
สี่ เป็นยังไง เท่าไหร่ครับแมกนีเซียม
จะอยู่1,790,000
โอ้โหล้อ1.7 ล้าน
พวกคาร์บอน
เท่าไหร่ครับ
2,590,000อยู่499,000
โอ้ยผม400,000 สมมติถ้าผมจะเอาผมต้องดาวเท่าไหร่เบื้องต้นและมัดจำเท่าไหร่ใน
ลองกด
ค่ะ
วันนี้แล้วก็รถจะได้เมื่อไหร่ครับนี่คือคำถาม
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมกับอเล็ก
ครับผม
เราจะมีภารกิจป้ายยาคุณเดีย
ถูกต้องครับ
เรานัดเขาอยู่กำลังมา
กำลังรอเลทเหมือนเดิม
เรื่องของเรื่องนะฮะเขามาแอบกระซิบว่าเขากำลังสนใจ
อืมอืม
Evo ขับ 4
อืมอืมอืม
แต่ว่า เราก็เลยแบบมาหาสายที่นี่นะฮะคนนี้ครับคุณบิมนะครับ เชิญครับ สวัสดีครับคุณบิม
สวัสดีครับ
ครับ ก็เลยมาแอบถามว่าเขามาดูอะไรไว้บ้าง ปรากฏว่าเขาก็ดูขับ 4 ก็ออปชั่นเบ็ดเสร็จก็ประมาณน่าจะประมาณ26 27 อะไรประมาณนี้นะครับ
อืมก็ถือว่า option ก็กลางๆไหมถือว่ากลางๆอืม
กลางๆใช่ใช่กลางๆถือว่าโอเคเลยแหละแต่ว่าเพื่อนเราจะแค่นี้ไม่ได้
อืมอืม ครับ
น้องเราจะแค่นี้ไม่ได้ เราจะต้องแบบอยากจะให้เขาไปที่ STO
น่ากลัวจริงๆเลยกลุ่มนี้
อะ
สบาย
ฮะ
คนเขาจะเอารุ่นนี้แล้วจะพยายามไปบิ้วให้เขาเอาแพงขึ้น
วันนี้ก็เลยแบบนัดเขามาบอกว่าเฮ้ย
ครับ
STO มันเปิดเท่าไหร่29.9ไหมฮะ
อืมอืมอืม
ก็เพิ่ม 2 ล้านกว่าเอง
อืมเดี๋ยวนะ26 27ประมาณ 2-3 ล้านโอเคโอเคโอเค
เพิ่ม 2-3 ล้าน 3 ล้านเนี่ย คุณได้รถที่มันแบบพิเศษนะ
limited ด้วยใหม่ด้วยเพิ่งเปิดตัวเลย
ใช่ เขาก็เลยแบบว่า เออว่ะ คิดได้แต่ไม่รู้นะวันนี้จบเท่าไหร่
ว่าจะ อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ว่า 29.9 นี่คือรถเปล่าๆโดยที่ยังไม่มี
เดี๋ยว รถเปล่าๆไม่มีอะไรเลย
option อะไรเลย ถ้าใส่ option เข้าไปก็
ก็ป้ายยาเข้าไปอยู่ตอนเนี้ย
น่าจะมีสัก30 กว่าๆดูก็ลองดู
มันวู่วามเก่ง เดี๋ยวก็รู้กันนะไปเดี๋ยวรอมันมาก่อน
เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าพี่เดียเขาจะจบอยู่ที่เท่าไหร่
อ่ะ ครับ มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็จบรุ่นไหนเอามาแล้วมาแล้วครับ
มาแล้วมาพอดีมาพอดี
มาแล้วฮะนี่นะฮะ
ไม่จริงๆเขาจะจบ EVO
อ๋อเขาอยากได้ EVO แต่วันนี้เดี๋ยวจะลองมาบิว
แต่เราบอกว่า เราจะดัน
ดันไป สวัสดีครับพี่เดียสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังจะจอง EVO ไป
ใช่ครับผม
พี่ว่ามันต้องอัพอีกหน่อย คุณจะได้สุด
ดีเหรอพี่
เฮ้ย STO มันสุดอยู่แล้ว lightweight
รุ่นใหม่ด้วย limited ด้วย
ต้องขอดูเรื่องราคาก่อนนะว่าผมไปได้หรือเปล่า
มันสตาร์ท29.9ก็ ออปชั่นสักล้านหนึ่งน่าจะจบมั้ง
เพราะเดิมตั้งงบไว้อยู่แค่ไม่เกิน27 ล้าน
อ๋อ
ใช่
แอบดูไว้ก่อนใช่ไหมประมาณ 27
ใช่ ได้เคยทำถามไม่เกินไม่ก่อน
เดี๋ยววันนี้ให้พี่เดียลอง
ไม่หรอก
config
ใช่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 
STO ดีกว่า ว่าเผื่อว่ามีการเปลี่ยนใจ
ได้ครับ
มัน
บวกอีกสัก 2-3 ล้านอะไรเงี้ย29.9 เองพี่เพิ่มอีกนิดเดียวเองนะ
คื อเดี๋ยวมันออกเดี๋ยว
เพิ่มอีกนิดเดียว
STO ออกมาแล้วนอนไม่หลับนะเว้ย
เดี๋ยว
Evo ออกมาขับ Evo แล้ว STO มานอนไม่หลับ
งั้นเดี๋ยวรอไปลอง config ดูนะครับผม
ใช่ไหนจะเสียเงินแล้วเนาะทีเดียวให้จบ
ลอง ดู ใช่
ได้ยินดีครับ
อ่ะไปลองดูกัน
ครับ
ไปโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม
อืม
config กัน
ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้ตกลงให้บิมเข้า config เป็น EVO หรือว่า STO ดีค่ะ
EVO เคยดูเบื้องต้นมาแล้วแต่ STO ยังไม่ได้ config เดี๋ยวงั้นผมขอเป็น config STO ก่อนแล้วกัน
อ่า
อ
ครับ
ได้
ืม
งั้นเดี๋ยวบิมเริ่ม config ตั้งแต่แบบ standard เลยนะคะ
ครับ
จะได้ไล่ไล่ไล่เพราะว่าเราอยากไล่ option อะไรเพิ่มเติมบ้าง
ได้ครับ
สีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสี
ครับ
standard ทั้งหมด ก็จะมีขาว ดำเทาเขียว
ผมถามนิดนึงดิสี standard คือไม่เพิ่มตังค์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ
งั้นผมขือสีเขียวดีกว่าครับมันดูฉูดฉาดดี
ม
ไอ้
เออ
อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม contrast pack นะคะเป็นตัดด้านช่วงแบบขอบด้านล่าง
อื
นะคะ
อืม
ก็จะมี 6 สีให้เลือก
ม เสียตังค์เปล่าครับตรงเนี้ยครับ
เสียครับ
เท่าไหร่ครับคุณบีม
แพ็คละ450,000ค่ะ
450,000
อืม
450,000
เขียวล่างไอ้ยตัดล่างเดี๋ยวลองดูได้ไหมครับ
ไปไป ไป
ลอง
แลบร้านพี่ต้นได้ไหม
<laughs>
เอาสีอะไรนะคะ
ลองดูสีส้มหน่อยเป็นไงครับ
สีส้ม
อ
อ๋อ
ื
อ๋อส้มตัดจะเป็นประมาณ
ม
อันนี้คือทำสีเลยใช่ไหมฮะ
นี้
ทำสีเลยค่ะ
450,000
ถ้ามันสวยเนาะ
400,000ก็จะมีตรงข้างหลังสปอยเลอร์ตรงนี้
อืม
อืม
มี snorkel ตรงนี้แล้วก็ขอบค่ะด้านหน้า
อ๋อ
อ๋อ
นี่คือราคา450,000
ครับผม
450,000เอาไหมคุณ
450,000 เดี๋ยวลองเป็นสีแดงหน่อยครับ
อ่าได้ค่ะ
สีแดง
เออสีแดงสวยดีว่ะ
อ
อ่า
ื มเออดุดุหน่อยเนาะ
เอาผมลองเอาผมสีแดงดีกว่าผมว่า
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าได้ค่ะ
ครับ
ประมาณนี้
ครับผม
ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของพวกสติกเกอร์ค่ะ ก็จะมีพวกโลโก้ STO สามารถติดเพิ่มได้นะคะ เวลา
โลโก้เท่าไหร่ครับ
โลโก้มีแบบสติกเกอร์กับแบบ paint ถ้าแบบสติกเกอร์จะอยู่ประมาณ200,000กว่า
โอ้โห
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดว่าแบบ
สติ๊กเกอร์สอง
paint ก็อาจจะอยู่ประมาณล้านหนึ่ง
เป็นล้านหนึ่ง
ล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ดี
เฮ้ยขอลองดูซิว่าสีร้านหนึ่งเนี่ยมันได้อะไรบ้างเนี่ย
สี เป็นยังไง
ลองดูหน่อยนะครับขอดูเป็นล้านหนึ่งเป็นยังไงอยากรู้ครับล้านหนึ่ง
ลองกดสีสิ
เอ้ย ล้านหนึ่ง
เห็นล้าน
ก็คือเหมือนพ่นลงไปเลยค่ะ
อ่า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 
ครับ
เอาตรงไหนบ้างครับล้านหนึ่งมองด้านนี้ยังไม่เห็นล้านหนึ่งนะ
<laughs>
1 ล้านบาท
โอ้โห
อันนี้คือ
นี่
ประมาณนี้
อันนี้คือเพ้นเข้าไปเลย
paint เข้าไปเลย
มาอ๋อไอ้
มันมีประตูแล้วก็ตรงไหนอีกอะครับที่เป็น
แค่ประตูค่ะ
แค่ประตู
ล้านหนึ่ง
มันคือหมาย
อ้าว
1 ล้านบาท
ถึงว่าตัวโลโก้ STO เลย
อืมถ้าอยากรู้สึกดีหน่อยก็ข้างละ500,000เออ
อ๋อ อ่าถูกลงมาไว้
ไว้ก่อนก็ได้ครับ
ก็ต้องพ่นหลายชั้นนี่
ไม่เป็นไรครับไว้ก่อนก็ได้ครับล้านหนึ่ง
โอเค
ล้านหนึ่ง เกินงบจริงเลย
โอ้โห
เกินงบเลยไม่ทันสตาร์ทแล้วเนี่ย
ค่าโลโก้อะ
โอเค
เอาโลโก้ลบไปเดี๋ยวไปติดข้าง
อ่ะ
อ่า
นอกจบ
แต่มันไม่ได้เพิ่มแรงม้าใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ไม่โอเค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 
ไม่มันหนักขึ้นต่างหาก
ขอบคุณครับ
มันหนักขึ้นเนาะเออเออ
เออสีมันเยอะเบรก
อาจจะมีในเรื่องของล้อค่ะ
ร้อยสำคัญมากเลย
ถ้าล้ออันนี้คือตามเดิมก็คือจะเป็น standard นะคะสีเงิน
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถเพิ่มเป็นแบบdiamond finish ก็คือดำตัดเงิน
ลองขอดูหน่อยครับดำตัดเงินเป็นยังไงครับดำตัดเงินเท่าไหร่อะถามนิดนึงครับ
อยู่370,000ค่ะ
อ๋อดำตัดเงิน
อ๋อแม็กก็โอเคเนาะ
ลงมาอีกครับ
ถ้าลงมาอีกจะเป็น Forged in Matte Black นะคะ อันนี้จะเป็นสีดำ matte
ดำอืม
ดำล้วนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดำด้านใช่ไหม
ดำด้าน
อืม
ดำด้านเท่าไหร่ครับ
220,000ค่ะ
อืม
เออตัวนี้น่าจะเหมาะกว่านะ
เท่นะ
ราคาได้ราคาได้
จำเงาได้ไหมอ่ะ
ถ้าเกิดคุณเดียอยากได้เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
เอา
เฮ้ย
เอาแล้วเงาครับ
ดีอ่ะเออ
มีราคาจัดให้ด้วยเหรอมีรุ่นมีจัดให้
เออ
จัดให้พิเศษราคา
พิเศษด้วย
โอเค
เออ
พิเศษ
ครับ
ราคาพิเศษด้วย
เอาตัวเนี้ยครับ
หรือว่าจะเอาโลโก้
แพงพิเศษ
เพราะโลโก้ล้อยังไงผมมองแล้วยังไงมันต้อง
STO แทน
ล้อ
เปลี่ยน
ยังดีกว่าโลโก้นะ
โอ้โลโก้เป็นล้านเลยผมไม่ไหวล้อ
ดูคุ้มกว่าเยอะเลยว่ะ เออเออ
เอ้ยแต่ว่า
200,000 กว่าผมยังพอรับได้
เออ
standard เนี่ย standard ล้อ20 20หรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเปลี่ยนล้อก็20 20เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เท่าเดิม
โอเค
ลายสวยขึ้น
อ่าใช่ใช่ก็คือลายเดิมแต่ว่าเปลี่ยนสี
แล้วอีกลายหนึ่งเท่าไหร่ครับเนี่ยเห็นลายสีทองทอง
ที่เป็นตัวพิเศษ
แมกนีเซียมใช่ไหมคะ
แมกนีเซียม
แมกนีเซียม
อืม
ไหนไหนลองใส่สิ
ลองดูใส่แมกนีเซียมหน่อยครับ
เท่าไหร่ครับแมกนีเซียม
เฮ้ยไม่
จะอยู่1,790,000
โอ้โหล้อ1.7
โอ้
ล้าน
เพราะว่า
ล้อ
1,790,000
วัสดุเอง
1.7 ล้าน
ล้าน
แต่
อะ
แปดอ่ะ
ล้อ
ครับเป็นตัวเลือกเดิมดีกว่า
เรายอมหนักหน่อยไปลดน้ำหนักตัวเองแทน
ยอมหนักหน่อย
ลดตัวเองดีกว่า
ดีกว่านะ
โอ้1.7 ล้านนะครับล้อ 1.7 ล้าน
1.7 ล้าน
แต่ผมยังติดใจเรื่องสติกเกอร์มันหายตรงประตูเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ย
เออ ซื้อล้ออีกวงไปเก็บไว้บ้านดีกว่าได้ดีกว่าติ๊กเกอร์
ผมจะขออนุญาตกลับไปล้อเดิมครับ
ได้
200,000 กว่าแต่สวยนะพี่
อืมอืม
เออสวยสวย
1.7 ล้าน
สวยสวย
คาลิปเปอร์ถ้า standard จะเป็นสีเงินค่ะแต่ว่าสามารถเลือกเป็น option เพิ่มเติมได้
ผมต้องเป็นสีแดงตัดกับแดง
ตัดแดงตัดแดง
อ่ะตัด
ครับ
ใช่
แดง
ได้ค่ะ
แต่ว่า
ดุมดุมด้วยไหม
โทษนะเมื่อกี้เห็น
ดุมผมไม่
มี
cab
ทราบ
ดุมใช่
อะ
ครับ
ไหมคะ
cab อะ
แถบ
แคบอ่ะ
cab มันเปลี่ยนสีได้อ๋
อ๋อมีดุม
อ๋อ
อ
เปลี่ยนสีได้
เฮ้ยพี่เดีย
เฮ้ยผมถามนิดนึงดิคาลิปเปอร์เบรกเมื่อกี้เพิ่มเท่าไหร่ครับ
สวย
145,000ค่ะ
อ๋อพอรับ
อ๋อ
โอเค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 
ได้อยู่ครับได้อยู่
มาตรฐานเนาะ
แล้วดุมล้อเพิ่มตังค์ป่ะครับ
เพิ่มค่ะ
เพิ่ม
เพิ่มเท่าไหร่ครับ
เพิ่ม145,000เหมือนกันค่ะ
แสน
ดุมล้ออย่างเดียวนะ
145,000 เพิ่ม 145,000ลอง
ใช่ค่ะ
145,000
ดูหน่อยครับว่ามันต้องตัดสีอะไรครับนี่ล้อ
เอาเป็นสีอะไรคะ
สีแดงใช่ไหมฮะมันมีแดงสองสีเลย
สอง สองแดงนี่ต่างกันยังไงอ่ะ
ใช่ อีกอันนึงจะออกไปโทนส้มกว่าค่ะ
อ๋อ
เอาแดงดีกว่าครับ
แดงใช่ไหมคะ
ปุ๊บนี่
เออก็เข้านะ
มันแปลกๆอะพี่
จริงๆมันได้ทั้งดำทั้งแดงนะแล้ว
เฮ้ยพี่ มันเท่นะ
ถ้าดำดำดำไม่เพิ่มตังค์ใช่ไหมครับ
ถ้าดำไม่เพิ่มค่ะ
เอาเป็นดำดีกว่าครับ
ดำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำสีข้างนอก
เออ
เออ
เออ ไม่น่าเกินครึ่งทางนะ50,000เนี่ย
โอ้ยเขาเลือกยางได้ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึงเรื่องยางเนี่ย standard เป็นอะไรให้มาครับ
เป็น Bridgestone Sport ให้ค่ะ
ถ้าเป็นตัวที่ตัวหนึ่งที่แนะนำมานี่คือเพิ่มตังค์ครับยังไงฮะ
อีกอันนึงเป็น option ค่ะ
เอายางเป็นยางอะไรครับ
ยางเป็นสำหรับเหมือนยางแข่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วมันนี่คงไม่ได้วิ่งหรอกแต่เท่าไหร่อยากทราบราคาครับ
ใช่ 370,000ค่ะ
โอ้
370,000
370,000
เออสปอร์ต
ครับ
เกือบแสนนะ
สปอร์ต
370,000งั้นเดิมๆแล้วกันครับ
วงหนึ่งอ่ะ
โอเค
เพราะไม่ได้แข่งที่ไหน
ไม่ค่อยได้ออกแท็ก
ก็ จะมีให้เลือกแบบพวกคาร์บอนค่ะ
อ๋อคาร์บอนคาร์บอน
คาร์บอนบนเท่าไหร่ครับ
จริง
คาร์บอนอันนี้จะเป็นแบบ shiny carbon
อื มแบบเงา
ก็จะมีให้เลือกเป็นแบบ full exterior เลยหรือว่าจะเป็นแต่ละชิ้นก็ได้ค่ะ
อืม
หมายความว่ารถมันเป็นคาร์บอนมาไหมตอนแรกครับ
จริงๆต้องบอกว่ารถโดยองค์ประกอบของรถชิ้นส่วนเองวัสดุก็ทำจากคาร์บอนอยู่แล้ว
คาร์บอน
เพียงแต่ว่าลายมัน
มากกว่า 75%แต่ว่าไม่ได้โชว์ลายใช่
ไม่มีลาย อ๋อ
อันนี้ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถเลือก option เพื่อโชว์ลายก็ได้
อ๋อก็แต่ว่าปกติแล้วชิ้นส่วนพวกนั้นเป็นคาร์บอนอยู่แล้ว
รถ คาร์บอนหมดเลย
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเอา เป็นลายคาร์บอนเฉย
ตรงปีกบนนะครับตัวเนี้ยถ้าเป็นคาร์บอนนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าอันนี้อยู่ 190,000ค่ะ
รับได้อยู่
ๆมันไม่ใช่แค่ปีกนะมันได้นี้ด้วยนะได้ตรง
อ่า มันได้ฮู
ได้ตรงนี้
ใช่ตรงกลางด้วย
อันนี้ต้องคงต้องโชว์อ่ะจำเป็น
อ่าโอเค
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะโชว์
นะครับ
แพ็คใหญ่
ทั้งหมดนะคะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
แพ็คใหญ่จะคุ้มกว่า
คุ้มกว่า
เท่าไหร่ครับ
2,590,000
เพิ่มนิดเดียวเองนะ
เพราะว่าแต่ละชิ้น
จาก 190,000ไป 2 ล้าน
นิดเดียว
นะคะ ใช่เพราะว่า
2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่า
อย่างถ้ารวมแบบทุกชิ้นตรงเนี้ยค่ะทั้งหมดชิ้นท้ายชิ้นหน้าอะไรเงี้ยมันคุ้มกว่า
ไม่งบมีจำกัดไง
อ๋อ
มันตอนนี้มันไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เครียดเลยอะ
นี่ก็น่าจะสามกว่าแล้วเนี่ย
หรือจะให้ข้ามไปเลยดีคะ
เอาใส่ข้างบน
เอาสักหน่อยแล้วกันสักหน่อยแล้วกันนะ
อ่าใช่ค่ะ
นะครับ
คิ้วมันเริ่มชิดกันเยอะเลยว่ะ
ไม่ ที่รักอยากได้คาร์บอนอะ
นี่ละ
เอา
อ๋อนี่กำลังขอบอทบอยู่
เนี่ยแหละ ตัวนั้นก่อนแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทไปก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ทั้ง
ตัวนี้นะคะ
STO เลยครับเนี่ย <laughs> มันเกินเยอะเกินเนี่ย
แต่ว่าเป็นคาร์บอนแบบเงาเนาะ
อ่า
เป็นแบบ
ตัวด้านล่างก็จะเป็นเงาปกติใช่ไหมครับ
ไม่เป็นด้านเนาะ
เป็นด้าน
เป็นด้านมันถ้าเป็นเงาผมเพิ่มตังค์ไหมครับ
ขออนุญาตเช็คให้เพราะว่าอันนี้มันยังไม่อยู่ใน config มันจะเป็นพวกแบบ
อืม
เออจริงๆก็
part คาร์บอนมากกว่า
น่าทำเป็นเงาก็โอเคนะ
ก็น่าจะแพงเหมือนกันนะ
ถ้า add personal
อ่า
สวยทั้งคู่อะพี่ไม่แต่ถ้าล้อเงามันก็น่าทำ
ต่างหากก็พิเศษ
part เงาอะเนาะ
ใช่ถูกมันจะบอกว่าเออมันควรทำมันเงา
ถัดไปเป็นภายในนะคะ
อะไรบ้าง
ครับ
มัน
อันนี้ standard จะให้มาเป็น
ว่าจะอยากจะถามสีนะเพิ่มอะไร
เหมือนเป็น racing seat อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ไม่ไหวต้องปรับได้อย่างเดียวครับไม่งั้นผมขับไม่ได้เลย
ต้องปรับอีก อ๋อ
เอาเบาะนวดไหมครับ
เอา
<laughs> มีไหมครับ
ไปจ้างหมอนวดถูกกว่านะ
แลมขับอยากจะเอาเบาะนวดแต่ขับแลมโบนะฮะ
ก็จะมี option choice ค่ะสำหรับเบาะที่สามารถปรับได้จะเป็น sport seat
มีกี่รุ่นนะครับบอก
มี 2 รุ่นเอง
รุ่นไหนบ้างครับ
จะมี racing seat กับ sport seat racing seat จะเป็น standard ให้
Racing Seat ก็คือแถมให้อยู่แล้ว
เบาะหลังแข็ง
มีให้อยู่แล้ว
งอไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
งอไม่ได้ค่ะ
อันไหนที่มันปรับได้ครับ
จะเป็น sport seat ค่ะ
sport seat เพิ่มตังค์ไหนครับ
อยู่
แต่
โอ้
825,500
แต่ปกติอ่ะแต่ถ้าในรถอย่างพวก
โห 1,000 กว่าบาท
Evo เงี้ยถ้าจะเอา Racing Seat นี่คือแพงสุด
ต้องเพิ่ม
เพิ่ม
ใช่ไหม
ใช่
เป็นล้านเลยนะเว้ย
แพงสุดด้วยเนาะ
โอ้
ต้องเพิ่มแบบว่า
เออพี่เดีย
คุณตัดของดีออกแล้วเหลือของรองนะ
ไม่แข็งมากหรอก
ผมถามแล้วบอกเขาให้กลับมาไหม
เฮ้ย
ไม่ได้ให้ค่ะ
ไม่ได้คืนใช่ไหม
นี่มัน config option ไม่ได้ซื้อกลับ
ก็เหมือนก็เราเขาแถมให้อยู่แล้วเราซื้อเพิ่มต่างหากไง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เราจะได้บอกอันนั้นเขาไม่ได้ให้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไม่ได้ให้ค่ะ
ไม่ให้
โอ้โหมันจะมาขายต่อคนอื่น ต้องสปอร์ตต้องยอมครับเพราะไม่งั้นผมขับไม่ได้เลย
ช่วงนี้ต้องเอาทุกเม็ด
อันนี้คือ Racing Seat
อันนี้คือ racing seat
อ๋อ
พี่เดีย
แต่ว่าอันนี้จะมีเลือกแบบเป็น
แล้วเป็นแบบนี้เลย
เออ
เดิน option แบบพวกตัดสีขาว
โอ้เคยแล้วนั่งไม่ไหว
นั่งปุ๊บก็
จริงเหรอแน่นเหรอ
ไม่ไหวใช่แน่นมาก
ล็อกอยู่นี้เลย
ค่า sport seat เท่าไหร่นะเออ พี่เอางี้เดี๋ยวพี่ผมคิดพี่400,000เดี๋ยวผม
825,500
train พี่ลดน้ำหนักแล้วนั่ง Racing Seat
ไม่ไหว
เออ เออได้สุขภาพอีกแล้ว
อ่า
คนนั่งมาด้วยไม่ไหวอยู่ไม่ได้หรอก
พอเลือกเบาะเสร็จแล้วค่ะก็จะมีให้เลือกดีไซน์ของเบาะ
ครับได้แดงนะครับ
เอาเป็นแบบตัด
สปอร์ตมันก็ไม่ได้มันก็ดู racing
เป็น bi-color ไหมคะ
ใช่ครับ
นะ
มันดูเลสซิ่ง
โอเคเป็นแบบ
สีแดง
เออมันไม่ใช่
STO trim นะคะเอาเป็นสีแดง
ครับ สีแดงครับอันนี้เพิ่มตังค์เท่าไหร่ครับ
อันนี้จะเพิ่มตังอยู่390,000 ค่ะ
ดี โอ้โหเฮ้ย
ต้องยอมพี่
คำว่า STO นี่แพงตั้งแต่ข้างนอกแล้วนะล้านกว่าไอ้เบาะ
ครับอันนี้คงต้องยอมครับ
เฮ้ยสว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 ย
300,000 อันนี้เซตนี้คือ300,000เท่าไหร่นะ
390,000 ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
400,000
มันจำเป็นอ่ะ
โอเค
จำเป็นค่ะ
มัน
มันจำเป็นด้วย
ของต้องมีค่ะของต้องมี
จำเป็นอ่ะดิ
ของต้องมีนะ
ของมันต้องมี
ของต้องมี
ของมันต้องมี
หมดไปเท่าไหร่แล้วกับคำนี้
มันจำเป็น
นั่นแหละสิหมดคำว่าเท่าไหร่ครับ
จำเป็นมันจำเป็น
แล้วก็จะมีสำหรับ seat belt ค่ะ สามารถเลือกสีได้
belt เป็น belt แดง
belt แดงนะคะ
ครับ belt แดงเพิ่มเท่าไหร่ครับ
180,000ค่ะทุกสีเท่ากัน
เกือบ200,000
แอบเห็นใน Facebook แวบๆอยู่ว่าเขามีขาย 6,000 กว่าบาท เผื่อจะเอา
กินขนมแก้เครียดไปก่อน
กินไม่ลงนะ
กินไม่ลงด้วย
จะได้ relax
ถัดมาค่ะจะเป็นพวกชุดแต่ง dark chrome ด้านในค่ะปุ่มตรงนี้ค่ะที่
เป็นยังไงครับ
ที่เงินสีเงินตรงนี้
อ่าครับ
จะเปลี่ยนเป็น dark chrome ก็คือเป็นเหมือนพ่นดำอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นเข้มขึ้น
แล้วมันเพิ่มตังค์ไหมครับ
เพิ่มค่ะ
เพิ่มเท่าไหร่ครับ
ถ้า dark chrome อยู่ประมาณ6
หมื่น
หลักหลักไม่แพงมากค่ะสำหรับคุณเดีย
6,600
มันเงินตัดเฝือก่อนไหมถ้ามันดำก็มองไม่เห็นก็มืดมั้ง
เดี๋ยวต้องมันกดให้เห็นได้อยู่ใช่ไหม
อยู่ 990,000ค่ะ
อ่ะ
อะไรนะ
บวกกับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
thrill package ตรงนี้ค่ะสองอันก็คือมีคาร์บอน thrill package ด้วย เซตนี้
อ่า
สองเซตอยู่ 990,000
990,000
อยู่อย่าง
ไม่เดี๋ยวนะแต่ถ้าไม่ได้เพิ่ม option นี้เป็นยังไงนะ
เหมือนเดิมค่ะปกติตรงนี้ก็จะเป็นหนัง
อ๋อมันจะเป็นดำเงา
เป็นสีเงินค่ะ
อ๋อเป็นสีเงิน แต่ถ้ามันจะมี option เพิ่มขึ้นมาคือดำเงาและคาร์บอน
ไม่ใช่ดำเงาแต่ว่าจะพ่นเป็นแบบตรงโครมจากสีเงินจะเป็นสีดำแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบพวกดำเงา gloss อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบโทนแบบดำ matte แทน
แต่ อ๋อ
อ๋อเอาเงินก็ได้
พี่เดียเอ้ย
เงินนั่นแหละตั้ง
เดี๋ยว
เออ
900,000มาได้ช่วยให้มันแรงขึ้น
เอาติ๊กเกอร์ไหม
เดี๋ยวรอลบติ๊กเกอร์ทั้งคันอะจบคันเนี้ย
<laughs> ยังไม่จบ
โอเคแล้วก็จะมีแบบพวก
เอาตอนนี้ดูที่ว่า
carbon skin package อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ถ้าสนใจปืกติ
มภายใน
มันเท่าไหร่ครับ
450,000ค่ะ
พี่เดียเขาเน้นนั่งสบายนะเออ
เออนั่งสบายละ
นั่งสบายแบบ
ไม่เน้นลายละตอนเนี้ย
งั้นยังก่อนครับ
เน้นเรียบเรียบดีกว่านะเราอ่ะ
โอเค
เออพี่
แล้วก็พรมค่ะ floor mat
ผมใช่ไหมฮะ
พรมใช่ค่ะ ถ้า standard จะเป็นอลูมิเนียม floor mat
อ๋อนี่คือไม่ได้เพิ่มตังค์
โอ้
ไม่เพิ่มค่ะ
ก็คือเห็นพื้นเลย
ถ้าเพิ่มตังค์ครับ
จะมาเป็นพรมให้แบบนี้เลยค่ะ
อ
ถ้าจะเพิ่มก็จะมีเป็นแบบคาร์บอนให้เลือก
ืม คาร์บอน
คาร์บอนเท่าไหร่ครับ
อยู่ 499,000
โอ้ยผม400,000 ทำไม
ลอง กดให้ดูได้ไหมกดว่ามันจะเปลี่ยนเป็นยังไง
ผม400,000เหยียบผมเฉยๆผมขาดมา400,000นะผม400,000
อ๋อ แต่ถ้าเป็น standard เนี่ย
เอางี้
มือถือตกดังโป้งเล่งโป้งเล่งเลยใช่ไหม
เอางี้
ไม่ไม่ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
เดียสั่งพรมนี้มาเดียก็ไปแขวนไว้ข้างฝาบ้าน เพราะไม่กล้าเหยียบ400,000
เออ งั้นเดิมๆก็ได้ครับ
ใช่ไหม สุดท้าย400,000มาก็ไปซื้อพรมนอกมาวางทับมันอีกทีใช่ป่ะ
อืม
400,000
ไม่เห็นมันเหมือนเดิม
เอาไปไว้เพิ่มแต่งภายนอกดีกว่าครับ
เออ
สำหรับพวงมาลัยนะคะถัดไปจะ standard จะให้เป็น Alcantara อยู่แล้วค่ะ
ครับ
ก็อยู่ที่ว่าสนใจจะเดินด้ายด้วยไหมค่ะ
มันก็ต้องเดินนะครับ
โอเค
ครับอันนี้เพิ่มตังค์เท่าไหร่ครับ
29,000ค่ะ
โอเคครับถูกสุดแล้วนะ19,000
ตั้งแต่ที่ได้ยินมา
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
รู้สึกดีไหม
โอ้รู้สึกดีมากเลย
รู้สึกดีรู้สึกดีนะ
คิดง่ายขึ้นนะ
โอ้
อันถัดไปค่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมอย่างเช่นถังดับเพลิงกับtelemetry นะคะ
เทอร์มิซี่คืออะไรครับ
telemetry จะเป็นเหมือนกับว่าตัว record เวลาสมมติเราชอบลงสนาม
ในสนามอ๋อ
ก็จะสามารถจับ
จับเวลาต่อรอบ
แบบจับรอบได้
แพงไหมครับ
อะไรเงี้ย
แล้วก็จะมีพวกกล้อง
แพงไหมครับ
ตัวนี้ไม่แพงมากครับ อยู่ 580,000
580,000ไม่เอาครับไม่พอแล้ว
ถังดับเพลิงเอาไหม
แต่กล้องอะ
ถังดับเพลิงแลมโบ
ดับเพลิงไม่จำเป็น
กล้องเดี๋ยวไปติด
แต่ดับเพลิงเท่าไหร่ครับอยากรู้ดับเพลิง
กล้องเข้าไปติด
89,000ค่ะ
89,000เดี๋ยวผมซื้อดับเพลิงที่ไทยวัสดุ
เอาไปตั้งโชว์
4,000 กว่าบาท
ต่อไปก็จะเป็นพวกกล้องถอย ครับอันนี้ก็แนะนำว่าควรต้องใส่ครับ
อันนี้จำเป็นนะครับต้องมีครับ ไม่ใส่ไม่ได้ lifting อะไรมีอยู่แล้วไหมครับในตัว
Lifting ก็เป็น option ครับแนะนำให้ใส่เพิ่มเติม
อ๋อโอ้โห
โอ้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยครับเอากล้องก่อนนะกล้องเท่าไหร่ครับ
กล้องเท่าไหร่ครับ
กล้องอยู่ 290,000 ครับ
ไม่ต้องทำที่พูดผิด
ราคามาตรฐาน
ทำภาษาเลย
Lifting แนะนำว่า lifting ก็ควรใส่
ควรจะต้องมีอยู่แล้ว
มีครับต้องมีอยู่แล้วครับ lifting เท่าไหร่ครับ
490,000
โอ้ lifting แพง 500,000
lifting แพงกว่าของเดิมเลยนะ
ซื้อรถเคนไหม
หรือรถเคน
เอามายกไง
490,000
ถัดไปเป็น cover pack ครับผม
โอ้โห โอ เคครับ
คืออะไรครับ
cover package ก็จะเป็นพวกแบบเหมือนกับว่าที่วางแก้ว
ที่วางแก้วเท่าไหร่ครับ
69,000
อ๋
เฮ้ย
ต้องเอาครับที่วางแก้วต้องจำเป็นครับ
อ โอ้ยอิจฉา
69,000
อันนี้ถูกกว่า
อยากได้มาก
อันนี้ถูกกว่า
EVO
EVO
อันนี้จำเป็นเลยไม่ได้เลย
มีอะไรอยากเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีอะไรอีกบ้าง
ถ้าย้อนกลับไปตัว
แมนเทนแนนด้วย
คาร์บอนด้านหน้า
น่ายังคาใจอยู่งั้นคุณบีมเช็คให้หน่อยดิ
ต้องเพิ่มตังค์เท่าไหร่ครับ
ถ้าคาร์บอนอย่างเดียวข้างหน้าอยู่ที่1,090,000
จริง
โหดจังวะ
ถึงบอกว่าถ้าซื้อถ้าเกิดจริงๆแล้วอยากได้เป็น
ถ้าซื้อฟูลคุ้ม
คาร์บอนเป็น full pack จะคุ้มกว่า
หรือจะฟูไปเลย
พี่เดีย
ไม่ค่อยมีใครเหมือน
เขารู้ไปว่าเราเป็น
เดี๋ยวลองคุณบีมลองทำราคาให้ผมดูสิครับว่าหมดนี่แล้วตอนนี้จบเท่าไหร่ครับ
สุลต่าน
อ่า
แล้วผมจะไปต่ออีกไหวอีกเท่าไหร่
แล้วถ้ามันแพงเราก็ทำเป็นงอนแล้วก็เอาออกไปเลยก็ได้ครับอะไรเงี้ยเออ
โอเค
ไม่เสียหน้า
feel นี้ feel นี้เออเออเออ
ได้ครับงั้นตามนั้นครับ
ลองดูราคาแล้วกันเนาะ
จริง
ได้งั้นเดี๋ยวฝากคุณบีมลองช่วยดูทำราคาให้หน่อยครับ
ได้ค่ะ ก็ราคาออกมาแล้วนะคะ option ที่คุณเดียเลือกไปทั้งหมดอยู่ที่
ครับ
5,748,000
ค่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่นะครับ
5,748,500ค่ะ ค่ะ
5,748,500 บาท
โอ้
โอ้5 ล้าน แล้วราคารถเปล่าๆเดิมๆเท่าไหร่ครับ
29,000,099ค่ะ
29,990,000
990,000
ออปชั่น5 ล้านกว่า
ว่าไงกันพี่
กำลังดี
ถามว่าสวยไหมผมว่ามันก็
เหมาะ
สวยนะ
สวยอะ
เหมาะกับสุลต่านเดียมาก
ครบแล้ว
ผมถามนิดนึงก่อนสมมติถ้าผมจะเอาผมต้องดาวเท่าไหร่เบื้องต้นและมัดจำเท่าไหร่ในวันนี้แล้วก็รถจะได้เมื่อไหร่ครับนี่คือคำถาม
ค่ะ สำหรับมัดจำอะค่ะถ้าโอเคปกติเราก็จะมัดจำอยู่ที่ 10%ของราคารถรวม option
ครับ
คันนี้รวมอยู่ 35,738,500ก็ 10%ของราคานี้เลยค่ะ
ครับ ก็
3.5 ล้านโดย
แล้วก็
มัดจำ
ประมาณ
ใช่
3.5 ล้าน
ประมาณ
3,570,000พูดติดอ่าง โอ้โห
<laughs> อาจจะหิวข้าว
3,570,000 ดาวมัดจำ3.5 ล้านรถได้เมื่อไหร่ครับ
ค่ะ ปี 2022 ค่ะ
อ
22
ปีนี้ 22 เดือนประมาณเดือน
ื ม
อาจจะไตรมาสช่วง
ไหนครับ
ปีหน้า
นี้น่าจะประมาณไตรมาส 3ไตรมาส 4
ไตรมาส 4ก็ประมา
เดี๋ยวขอเช็ค
ปลายปีหน้า
confirm ให้อีกที
ปีกว่า
ณช่วงตุลา
ได้ไหมตุลา
จนถึงเดือนธันวาเพราะฉะนั้นก็ใกล้วันเกิดผมพอดีเลย
อาจจะ นาน
เอ้
อืม
ย
ตอนแรกว่าจะเอา
พอดีเลย
เอาไหม
EVO ตั้งไว้อยู่27 ล้านเกือบ28
เลยมานิดนึง
เลยมานิดนึงเอง
เลยมา
8 ล้าน
8ล้านเองเบาๆ
ปอร์เช่คันหนึ่ง
8 ล้าน
8 ล้านมันก็พอแล้วเนาะสำหรับปีนี้ในการจองรถ
เออก็จบแล้ว
ปีหน้าค่อยจองใหม่
ไม่มีแล้ว
เอาละ สุลต่านเดียบอกเดี๋ยวมัดจำให้50%เลย
คือไหนๆผมมาแล้วผมนิสัยผมเป็นคนถ้าคุยแล้วก็คุยให้จบแล้วก็ทีเดียวจะได้เลิกวุ่นวือ
เออ อ่า จะได้เวิร์กเวิร์ก
นี่
อ่ะงั้น
ถูกใจเท่าไหร่ก็ยอม
สรุปว่าผมจบที่ option นี้ในราคานี้แล้วก็ได้ครับ
อ่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวบิมขอ
ครับ
จัดไป
อนุญาตขอบัตรประชาชนแล้วก็บัตร
อ่ะอันนี้บัตร
บัตรประชา
นะครับ หนึ่งใบแล้วก็บัตรประชาชนหนึ่งใบครับผมฝาก
ยินดีด้วยครับ
นะฮะ
คุณบีมทำด้วยครับ
สำเร็จครับ
STO ใหม่
STO ครับ ยินดีด้วยฮะยินดีด้วยฮะยินดีด้วยฮะ
ขอบคุณครับ
สุลต่านเดีย
ยินดีฮะ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยฮะ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วย สุดยอด
กินข้าวก่อนนะครับพอดี
กินไม่ลง
ข้าว
หิว
<laughs> กินไม่ลงอ่ะ
ข้าวมื้อนี้
ครับผม
35,780,000 บาท
เอ้ยข้าวลำโบ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ซื้อไม่ปรึกษาใครเลย
โทรบอกแฟนหน่อยไหม
เป็นไรพี่
เออค่อยไปเคลียร์
เดี๋ยวเอาใบจองไว้ให้ทีเดียว
บอกว่ามากินน้ำมะพร้าว เออ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
มาแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเรียบร้อย
มาแล้วไปแล้ว
ขอบคุณครับแล้ว
กับ
เรื่องการผ่อนชำระยังไงครับ
ก็ปกติดาวขั้นต่ำ25%ค่ะแต่ว่า
ครับ
แล้วแต่ว่าเราอยากจะดาวมากขึ้นถ้า
ถ้าดาว30%แล้วผ่อนยังไงครับ
ทำมาแบบว่าคร่าวๆให้
25
ก็ได้ครับ25 ก็ได้ครับ
25% ประมาณ ดาวอยู่ที่ 8,934,000
8,900,000 จ่ายไป3 ล้านก็ประมาณอีก5 ล้าน
5 ล้าน
ครับ
แล้วก็5ปีค่ะ5ปีอยู่เดือนละ495,000
490,000
เกือบ 500,000เลยเหรอ้
โอ ยปาดเหงื่อเลย
เกือบเกือบ 500,000
โอ้หนักกว่า EVO เยอะเลย
หนักเยอะเลยนะ
ไม่เป็นไรคุณรูดไปแล้วแหละ
ง่วง
ไปคิดได้
F8 อีกผ่อนเดือนละล้าน
มีแบบผ่อนสัก10 ปีไหม
ไม่มีค่ะ
จะได้เบาๆหน่อยไหม
เบาหน่อยถือว่ายินดีอีกครั้งแล้วกัน
ประสบความ
ขอบคุณมาก
นะครับ
สำเร็จ
ครับ
ผมครับยินดีอีกครั้ง
ขอบคุณมากครับ
กับข้าวจานละ
ขอบคุณมาก
30 กว่าล้านบาท
35 ล้านนะครับ
อร่อยไหม
35,780,000 บาท
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยด้วย
มากไม่กินเร็วมากกินเร็วมากเดี๋ยวขออีกจานนะฮะ
ต้องกินให้หมด ต้องกินให้หมด <laughs> หวานเลยยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ต้น
ก็เดี๋ยว
ครับครับ
แล้วก็ขอบคุณ
ครับ
ผมครับ
น้องอเล็กมากนะ
พี่
ครับ
ครับขอบคุณ
ก็รอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
บีมากนะครับผม
ก็เดี๋ยวรอมา
คะ
นะครับ
ถ่ายทีวัน
วัน
รับรถ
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 ครับเจอกันปีหน้าครับ
ปีหน้าเลย ของจริงนะครับคันนี้
ไม่เกินเดือนตุลาคมนี้ครับผม
ของจริงครับคนนี้ก็
ได้เจอแน่นอน
มีอะไรก็ไปติดต่อที่บริษัทอะไรนะครับคนนี้
ไซโคคอนสตรักชั่นครับเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างและออกแบบครบวงจรครับ
โอ้ ก็เดี๋ยวรอลุ้นคันใหม่ว่าเขาจะไปซื้ออะไรต่อ
ใช่พี่
เขามีทุกแบรนด์แน่นอนคนนี้
มีทุกแบรนด์
ขอบคุณครับสาธุครับ
มีทุกแบรนด์เลยพี่สุดยอด
โอเคงั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ
ครับ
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 ผม
ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณคุณบีมนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
เลโซนะครับ
มากครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่ เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ
ครับ
ครับ
ให้ขายด้วยนะครับปกติเขาหลังๆนี้เขาเริ่มเป็นความลับแล้วโอเคงั้นวันนี้ลาไปก่อน
ครับ ครับ ขอบคุณมากนะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ